ถ้วยกาแฟหรือว่าถ้วยไอศกรีมต่างๆที่เราใช้กันทั่วโลกนะครับไม่ได้มีส่วนประกอบของแว็กของอะไรที่เจอน้ำร้อนเข้าไปแล้วมันจะหลุดออกมาแล้วไปเกาะในร่างกายครับใช่ครับ
อ๋อตรงนี้แหละที่เขาไปลือกันใช่ไหมเขามาเห็นข้างในมันลื่นๆเขาก็นี่มีแว็กแน่ๆ
ครับ
ไม่ถ้าเป็นแว็กซ์จริงมันก็ต้องขูด
เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับเหมือนกับถ้วยเมื่อก่อนที่เราไปทานตามงานวัดที่มัน
ถ้วย
ถ้วยแดงๆขาวๆใช่ครับ
น้ำอัดลม
มันจะแตกใช่ไหม
ที่ขูดออกมาแล้วมันจะมีไขติดออกมา
เป็นไขเหมือนเทียนไข
อ๋ออันนั้นคือแว็ก
ใช่ครับนั่นคือแว็กแต่ตอนนี้ไม่มีใช้แล้วนะครับ
แต่อันนี้ไม่มี
อ๋อ
แล้ว
แล้วก็จับก็ไม่ร้อน
ทำไมมันถึงไม่ร้อนนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าด้านนอกนะครับมันจะเป็นตัวกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะครับที่มาบล็อกไว้ตรงนี้นะครับจับแล้วก็จะไม่ร้อนแล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นกระดาษนะครับเราก็สามารถที่จะ ใส่ลูกเล่นใส่ printing อะไรต่างๆที่ได้ชัดเจนและสวยงามมากกว่าที่เป็นถ้วยพลาสติก
อื
นะครับหรืออย่างบางทีตอนนี้ก็เราก็มีโปรโมชั่นลุ้นเที่ยวไทยกับททท
ม อ๋อใช่
นะครับเราก็สามารถจะดึงเป็นฉลากออกมาแล้วก็ส่งไปชิงโชคได้นะ
นี่ 12เมือง
นี่ไง
ครับด้านนี้
ต้องห้ามพลาดครับ
งั้นอันนี้ขอเลย
ไอ้นี่นิดหน่อยก็จะเอา
เราโค้ดนี้เราบล็อกไปแล้ว
อ๋อบล็อกโค้ดไปแล้วเสียดายจัง
แล้วก็เช่นเดียวกันทุกขั้นตอนก็จะมีคนใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ
อย่างเช่นตรงนี้น้องเขาก็จะเช็คว่ามันซีลสมบูรณ์หรือเปล่านะครับมีการรั่วหรือเปล่า
ดู ดิฮะ
ก็จะเอาน้ำสีนะครับไปใส่เลย
โอ้โห เอาล่ะทีนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับหัวใจสำคัญของบะหมี่ก็คือตัวเครื่องปรุง
คือ เครื่องปรุงรส
เราจะรู้ว่าเขาคิดค้นเครื่องปรุงกันอย่างไรผลิตตัวเครื่องปรุงผงกันอย่างไรเดี๋ยวจะส่งผ่านไปที่พี่เขาอีกตึกหนึ่ง
อ๋อช่วงนี้ขอบคุณคุณอาทรมากเลยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ทราบขั้นตอนการผลิตเส้นไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าจะไปดูหัวใจสำคัญอีกอย่างของมาม่าที่หลายคนคงอยากรู้ นั่นก็คือการทำเครื่องปรุงที่อยู่ในซองมาม่ากว่าจะได้รสชาติอย่างที่เราทานกัน มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
สนับสนุนโดยเมทิโคบอลตัวยามีโคบาลามิน รักษาโรคของระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการชา Nissan X-Trail Hybrid Redefine Your Drive.
หลังจากที่ได้รู้ความลับของการผลิตเส้นมาม่าไปแล้ว หัวใจต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เครื่องปรุงและรสชาติ เราตามไปดูกันต่อดีกว่าครับ เขาผลิตกันมาได้อย่างไร เดี๋ยวไปดูตั้งแต่แผนกคิดค้นเลย
มา ไปส่วนของเครื่องปรุงรส
ใช่รสอะไรเป็นรสอะไรเราจะได้รู้ตรงนี้แหละเขาปรุงยังไง
นี่ที่อาทรเขาบอกขึ้นไปด้านบนนี่อ๋อนี่นะฮะแน่ใจนะฮะ
ไม่ผิด
<laughs> ไม่เคยมาเหมือนกันเชิญไปเลยครับ
เขาชี้มาทางนี้ อืม
แล้ว
นี่เขามีห้อง
เอ้ยปามาผิดห้องเลยเว้ย
ก็นี่เขาเขียน laboratory ใช่แหละ
จะมาส่วนของเครื่องปรุงรสทำไมนี่มันเหมือนกับห้องแลบวิทยาศาสตร์ทดลอง
ไม่เขาก็คงเอามาแบบ
นี่มันส่วนของการทำกิฟต์เด็ก
นี่แผนกสูตินรีเวชเหรอ
เด็ก สงสัยเฮ้ยทำไม
ไม่ใช่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
มาพบคุณสุภา
ค่ะ
ะ
ษิตฮะ
ค่ะดิฉันค่ะสุภาษิตสังอยู่สุขค่ะ
อ๋อนี่แหละฮะ
อ๋อ
คุณสุภาษิตสังอยู่สุขเป็นผู้หญิงเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ หญิงค่ะ
อ้าวโอ้คุณสุภาษิตอยู่นี่แผนกอะไรฮะ
อันนี้ถ้าเกิดห้องนี้นี่จะเป็นแผนกวิเคราะห์ถ้าในส่วนของ R&D นี่คือจะอยู่ด้านในค่ะ
ส่วนของเครื่องปรุงรสฮะอ๋อผมมาถูกแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ที่วิจัยเครื่องปรุงถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
มาถูกแล้ว
เขาจะ
ค่ะ
ปาเลย
มาทำกิฟต์เลย
ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะค่ะ
ทำกิ๊บบ้าบอเลยล่ะ
ไป
นี่นะฮะ
ในส่วนงานวิจัยของ R&D นะคะเราจะได้รับโจทย์ส่วนใหญ่เราจะได้รับโจทย์มาจากทางฝ่ายการตลาดก็จะมีการสำรวจผู้บริโภคในทุกไตรมาสว่าผู้บริโภคต้องการรสชาติอะไรใหม่ๆเขาก็จะส่งโจทย์มาให้ทาง R&D วันนี้ที่เราจะ ทำให้ดูก็คือเราได้รับโจทย์มาว่าผู้บริโภคต้องการบะหมี่แกงมัสมั่นเดี๋ยวมาดูกัน
มัสมั่นแกง
อ๋อเหรอ
ค่ะใช่
แก้วตา
ใช่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราทำยังไง
หอมยีรารสร้อนแรง
ค่ะ
นักวิจัยน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่มีผู้ชายเลยอ่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้จะเป็นส่วนวิจัยเครื่องปรุงของเรานะคะ
ไม่จริงนี่มันห้องครัว
ค่ะใช่ค่ะนี่เป็นห้องครัว
โอ้ยหอม
ที่เราจะใช้ชิม product ที่เราวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะใช่
อ๋อ
อ๋อ
อันแล้ววันนี้
ค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะทำมัสมั่นค่ะ
มัสมั่น
น้องเขากำลังเตรียมอยู่
ซึ่งรสชาติที่เราจะลองมาชิมในวันนี้ เป็นรสชาติใหม่ล่าสุดที่ยังไม่มีวางขายกำลังอยู่ในช่วงทดสอบขั้นสุดท้าย นั่นก็คือมาม่ารสมัสมั่นแหมดูแค่หน้าตาก็ใช้ได้แล้ว หอมเตะจมูกเลย
ก็คือคนที่จะมาชิมอันนี้ได้คือต้องผ่านการทดสอบเราจะมีทดสอบทุกปีคือจะมีการจัดให้มันคือแบบปรับให้เข้ากัน
ค่ะ ลิ้นต้องกลางที่สุด
ใช่ค่ะใช่
แล้วเวลาชิมคือชิมอันไหนก่อนคะชิมต้นตำรับก่อนหรือว่าชิมที่เป็นมาม่ารสมัสมั่นก่อน
ก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่คืออันนี้เราจะชิมกันมาก่อนเบื้องต้นแล้วเราก็จะมาแกะสูตรว่าของเขานี่คือรสชาติเป็นยังไง
ใช่ เพราะมัสมั่นน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมชิมกันมาก่อน
ใช่
ชิมกันจนอิ่ม เสร็จแล้วก็นี่อันเนี้ยหลักแต่หอมมากเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
ใช่กลิ่นเดียวกันกับแกง
หอมไหมคะ
แบบโอ้โหแบบ
มัสมั่นเลยอ่ะ หอมมาก
ลองชิมได้ค่ะ
ไหนเอาปาล์มไปเลยนะปาล์ม เธอยื่นหน้ามาขนาดนี้แล้ว
ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
คงต้องให้เธอแล้วล่ะ
หอมหอมเดียวกับมัสมั่นในชามนู้น
ชิมนะปาล์ม ไม่ใช่ซดให้อิ่ม
ชิม
พี่ผมขอนี้ได้ไหมพี่ผมขอนี้ได้ไหม คือผมขอนี้ได้ไหมฮะ
อืม อืม
อะไร จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันใกล้เคียง
ลองชิมเทียบกับตัวอย่างนี้
โอ้เก่งมากเลยอะเนอะ
หืม
เก่งเนอะ
อืม
โอ้ท่านผู้ชมน้ำนี่แบบ โอ้คุณเก่งมากคุณเรียนอะไรมา
เรียนเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
เลยฮะโอ้โดยตรงเลยสิ
อืม
ใช่
เออทำไมถึงเรียนแบบนี้ฮะ
ก็เป็นคนชอบกิน
<laughs> ตอบได้ดีมากเทคโนโลยีการอาหาร โอ้แต่น้ำแบบน้ำและกลิ่นผ่านเลยอ่ะ ฝ่ายคุณสุภาษิตเนี่ยจะต้องริเริ่มทำรสชาติใหม่ๆเนี่ยทุกยังไงทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์
จริงๆเราทำกันตลอดนะคะก็คือเราจะมีการวิจัยสูตรใหม่ๆเนี่ยตลอดเวลาถ้าเกิดว่าวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการส่งให้ฝ่ายการตลาดถ้าเขาโอเครสชาติตาม
อืม
concept ของเราก็จะดำเนินการต่อเราจะมีสองทางคือเราทำของเราเองกับอีกอันคืออย่างที่บอกว่าทางฝ่ายการตลาดเขาจะมีการสำรวจความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็ให้โจทย์เรามา
อ่า
มันจะมีสองทางคือมาจากผู้บริโภคกับเราเป็นคนให้เขา
อ๋อ คือ
แล้วอะไรถึงจะตัดสินว่า รสชาตินี้แหละผ่านแล้ว
เออใช่
ก็คือถ้าเกิดเราชิมกันอันนี้เรียบร้อยแล้วจากวิจัยสูตรจนชิมจนเราคิดว่ารสชาติเนี้ยโอเคน่าจะเสนอการตลาดได้เราก็จะ เอาตัวอย่างเนี้ยส่งให้กับการตลาดถ้าเกิดการตลาดเขาโอเค ก็จะเข้าสู่กระบวนการผลิตคือการตลาดเขาจะเป็นคนตัดสินใจให้เรา
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ค่ะ
คือฝ่ายเราโอเคยังไม่พอต้องฝ่ายการตลาด
ค่ะใช่ ค่ะ
อืม
แล้วรสชาติไหนเป็นที่ภาคภูมิใจของแผนกนี้มากที่สุดคะ
จริงๆทุกรสชาติที่เราผลิตออกมาที่เราคิดออกมานี่คือก็ส่วนใหญ่เราก็จะภาคภูมิใจเราทุกรสชาติแต่เกิด
แผนก
รสชาติล่าสุดที่เราค่อนข้างที่จะภูมิใจคือแกงเขียวหวานที่ผลตอบรับนี่
แกงเขียวหวาน
ออกมาค่อนข้างดีคือเหมือนกับแกงเขียวหวาน ที่ชิมที่ทำตามบ้านแล้วก็ยอดขายก็คือค่อนข้างดีเติบโตขึ้นเรื่อย
อืม คือแผนกเนี่ยจะต้องรับผิดชอบรสชาติและกลิ่นด้วยใช่ไหม
ๆใช่ก็คือมันจะมาด้วยกันทั้งหมดเลย
กลิ่นด้วยใช่ไหม เออต้องมาด้วยกันเลยเนาะ
ค่ะ
และนี่แหละครับแผนก Research and Development จุดเริ่มต้นของมาม่ารสชาติต่างๆที่เราทานกัน ซึ่งเมื่อได้รสชาติที่ผ่านการเห็นชอบจากทุกฝ่ายแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนผลิต เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อที่แผนกผลิตเครื่องปรุงกันครับ
โอ้โหเข้ามากลิ่นนี่แบบ หอมเลยนะไม่รู้อะไรตอนนี้ฮะโอ้โห
กินต้มยำกุ้ง
อ๋อนะ
แยกออกด้วยเหรอ
คุ้นเคยคุ้นเคยกัน
อือหือ
ครับเดี๋ยวเชิญฮะ
เอาละฮะมาดูรายการผลิตนะฮะ
ฮะ
เอามา โอ้โหนี่วัตถุดิบทั้งนั้นเลย
ใช่ครับวัตถุดิบทั้งนั้นนะที่เราจะเตรียมผสมเครื่องปรุงนะครับ
อืม
โดย วัตถุดิบเนี่ยจะรับมาจาก warehouse ซึ่งอยู่ข้างล่างจะมาทาง ประตูรับนะครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บก็จะเตรียมไว้สำหรับ ขึ้นลิฟต์เพื่อนำ
ขึ้นลิฟต์ข้างบน
ขึ้นลิฟต์ข้างบนนะครับเพื่อที่จะไป mix ตัวเครื่องปรุง
อืม
ค่ะไปผสม
นะครับออกมาเป็นถังนะฮะ ออกมาเป็นถัง
อืม
หนึ่งกองอย่างนี้ก็คือหนึ่งรสชาติเหรอคะ
ใช่ครับหนึ่งรสชาติ
อ๋อนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งวัตถุดิบพืชผักชนิดต่างๆนั้น ทางบริษัทก็จะรับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรภายในประเทศทั้งหมด ซึ่งเมื่อรับเข้ามาแล้วก็จะทำการคัดแยกสำหรับผลิตแต่ละรสชาติ แล้วจึงส่งต่อขึ้นไปในส่วนของหม้อผสมนั่นเอง
นี่ฮะก็คือ ของหม้อผสมเครื่องปรุงนะฮะที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยจะส่งขึ้นมา บนนี้นะครับโดยการ mix นะครับ จะดูนะใกล้ๆหน่อยไหมฮะ
ครับ
อย่างตอนนี้กำลังผสมรสชาติอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผสมรสชาติอะไรอยู่มาดูนี่ เครื่องปรุงต้มยำน้ำข้นมาม่า
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ครับผม นะครับ นี่ครับ
นี่ใส่ลงไปในหม้อนี่แหละฮะ
ครับผ่าน
อ๋อถ่าน
ตัว ตะแกรงร่อนนะฮะก็ผ่านไปลงหม้อผสม นี่ครับ
ก็เอาทุกอย่างตามสูตรเทลงไปแล้วก็ปั่น
ใช่ครับ
โอ
เดี๋ยว้
นี่คือการเอาเครื่องปรุงใส่ซอง
ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ
โอ้นี่
นี่ครับ จากเดิมที่เราดูจาก หม้อผสมจากข้างล่างนะครับ
อืม
เครื่องปรุงจะส่งขึ้นมาก็มาแพ็คบริเวณเครื่องแพ็คเครื่องนี้นะครับ เครื่องเดินแล้วก็จะเดินแบบ เป็นสายยาวนะครับ เป็นสายยาว
อ๋อนี่ฮะมันลงมาเป็น
นี่ครับ เป็น
ต่อซองอันนี้ช่องหนึ่งก็ซองหนึ่งแหละฮะอ๋อ
หนึ่งซองครับ
ช่องหนึ่งก็ซองหนึ่งซอง
ใช่ครับ
เครื่องนี้มันจะ แบ่งสัดส่วนลงมาพอดีเลย
ครับจะมีทั้งหมด6 โล6 โล
6 ลูกอ๋อ
ครับ 6ถ้วยตวง กุ้งน้ำข้นนะครับตัวครับใหญ่นะครับ
อ๋อนี่
ใช่ครับ
กุ้งเป็นตัวเลยอ่ะ
ใช่ครับ
กุ้งก็จะถูกใส่ลงมาในนี้ด้วย
ครับ
อ๋อนี่ก็จะมี2ท่อ
ตรงลง ใช่ครับ
ท่อเครื่องปรุงกับท่อกุ้งปล่อยกุ้งลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
2ตัว2ตัว
สองตัวแล้วแต่เขาจะชั่งน้ำหนักแล้วก็จะลงที่ปล่อยลงมาครับ
จากนั้นทุกซองจะต้องมีกุ้ง
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
นี่แหละฮะ
ครับ
และทั้งหมดก็จะไปอยู่ตรงส่วนที่เป็นรางแล้วก็ลงลิฟต์
ใช่ครับ
ไปอยู่ในส่วนที่ผลิตเส้น
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไปบรรจบกันเพื่อใส่ลงซอง
ใช่ครับผลิตก็สุดท้ายแล้ว
อ๋อ
โอ้เรียบร้อยส่งขายได้เลย
อ๋อ
ได้เลย
เอาล่ะครับ เราก็ได้รู้เคล็ดลับกว่าจะมาเป็นเครื่องปรุงแต่ละซองของมาม่าแล้ว ได้รู้ครบหมดแล้วทั้งเส้นทั้งเครื่องปรุง แต่การที่จะนำไปออกจำหน่ายได้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ยังต้องมีแผนก QC ด้วยอีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่าเขาจะต้องตรวจคุณภาพของมาม่ากันอย่างไรบ้าง ช่วงสุดท้ายอย่ามัวแต่ดูเพลินล่ะ ถ่ายรูปมาร่วมสนุกกัน วันนี้แจกเป็นมาม่า1ลังกับหมอนมาม่าน่ารักไปนอนกอด แจกคู่กันทั้งหมด 4 ชุด เพียงถ่ายรูปมาม่าที่บ้านท่าน แล้วส่งเข้ามาร่วมสนุกในรายการ โดยนำมาโพสต์ไว้ที่หน้าแฟนเพจไลน์กนก หรือกนกรัฐวงศกุลแฟนเพจ แล้วรอลุ้นประกาศเป็นผู้โชคดีอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้ เรามาดูอีกแผนกที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือแผนกควบคุมคุณภาพ ซึ่งถึงแม้ว่าแต่ละขั้นตอนการผลิตนั้น จะมีส่วนที่คอยตรวจสอบอยู่แล้ว แต่เพื่อให้ได้มาตรฐาน 100% จึงต้องมีส่วนนี้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
มาเลย มาถึงแผนกมาปามาอ่ะเข้าไป สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณ
สวิตาค่ะ
สาวิตา
สาวิตานะฮะอ๋ออยู
ค่ะ แผน่กควบคุมคุณภาพค่ะ
อ๋อ
QC นี่แหละฮะอ๋อ
ค่ะ
แล้วดูคุณภาพอะไรของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าบ้างคะเนี่ย
ก็ถ้าห้องนี้ก็คือจะดูแค่ทางด้านกายภาพก็สีกลิ่นรสค่ะ
เออว่า
สีกลิ่นรสแสดงต้องมีการชิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สีกลิ่นดม
นี่แหละทำงานแผนกนี้ดีที่สุด
ชิม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
กินตลอดกินทั้งวัน อ๋อแสดงว่าจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยต้องอยู่ที่แผนกนี้
สุดท้ายอันนี้ค่ะ
สุดท้าย
อืม
ค่ะ
อ๋อ นี่มาถึงแผนกของคุณสาวิตานะฮะแผนกนี้เป็นแผนกสำคัญที่สุดในแผนกหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของทางไทย President Food ต้องทำอะไรบ้างฮะชิมอะไรบ้าง
ก็มีชิมวัตถุดิบเครื่องปรุงแล้วก็บะหมี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่วัตถุดิบก่อน
ชิมวัตถุดิบ
ค่ะก็
ค่ะ
อ๋อวัตถุ
คือพวกกุ้งพวกอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อพวกนี้เหรอฮะอ๋อก็ต้องชิมด้วยเหรอฮะ
ค่ะ ชิมหมดเลยค่ะ
อ๋อ
จะมีพวกผักอบแห้งพวกแครอทหรือว่าใบหอมอะไรก็ต้องชิมหมด
แยกชิมอย่างเงี้ยฮะโอ้
ใช่ค่ะ
โหผมนึกว่าชิมแบบรวมกันแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตอนตรวจรับเข้าอะค่ะ ก็จะมีการชิม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ชิมยังไงพี่ชิมชิมก็แบบตักชิมเลย
จะมีแผนการ ใส่น้ำร้อนค่ะ
อ๋อต้องใส่น้ำอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
เออจะกินแบบสมัยก่อนเป็นเด็ก
อ๋อแล้วอย่างกุ้งฟรีซดายอะคะชิมยังไง
ชิม
ก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็รอเวลา3
ก็ต้อง
นาที
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแยกส่วน
เหมื อนที่อยู่ในซองแบบนี้แต่เราแยกมาชิมแต่ละอย่างว่ามันมีอันไหนที่มันไม่ได้มาตรฐานบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละครับแผนกที่ไม่ใช่แค่ชิมรสชาติอย่างเดียวนะ ต้องแยกชิมเส้น เครื่องปรุง น้ำซุป และแยกชิมวัตถุดิบอีกต่างหาก ซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีวัตถุดิบต้นแบบที่ได้มาตรฐาน คนชิมก็จะชิมทั้งสองแบบ ทั้งต้นแบบและของสุ่มตรวจ เพื่อทำรายงานว่าได้มาตรฐานเหมือนกัน หรือแตกต่างกันอย่างไร
ดีก็คืออย่างน้อยไม่ต้องกินข้าวเลยวันๆอยู่ที่นี่นะ
เนาะ
ชิมชิมอิ่ม
ประหยัดค่าข้าวมากเลยอ่ะ
เออใช่เฮ้ยกูชอบทำงานแผนกนี้มากเลยว่ะ โอ้อิ่มทุกวันเออแบบ มีพนักงานประมาณกี่คนฮะ
ประมาณ ประมาณ40คนค่ะ
40 คนแบ่งเป็น 2 กะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ก็ชิมกันทั้งวัน
พี่3 นาทีแล้วฮะ
เลยละ
เลยแล้วฮะมาเดินได้แล้วฮะยกซดเลยฮะ
ค่ะ อันนี้ standard นะคะ เชิญเลยค่ะ
พ่อขอบคุณมากครับผมท่าน
<laughs> ชิมเป็นน้ำชา อันนี้รสอะไรคะที่มาชิม
เป็นไงคะ
รสอะไรรสอะไรคะรสอะไรคะรสอะไรคะ
มา รสต้มยำ
ใช่ค่ะ
อันนี้
อันนี้ตัวที่เพิ่งผลิตเสร็จนะคะ
เพิ่งผลิตเสร็จ
ค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนไหมคะ
เหมือนกันเลย
แสดงว่ามาตรฐานผ่าน
ผ่านฮะ
ผ่านค่ะ
เพราะผมหลับตาด้วยจริงเวลาผมไม่รับอะไรเลยผมปิดแบบเหมือนกันเลยเป๊ะเลย
ค่ะผ่านค่ะ
สุดยอดเลย
ผ่าน
ได้เลยฮะ
ค่ะ
แค่นี้เอง
แค่นี้ค่ะ
เสร็จแล้วแล้วต้องเขียนสรุป
อ๋อ
เขียนลงบันทึกในรายงานนะคะ
ว่า ส่วนผสมหม้อนี้ผ่านมาตรฐานได้
ค่ะ ค่ะ
ปุ๊บ
แล้ววันหนึ่งพี่มีไหมที่ไม่ผ่าน
แล้วก็มีช่องผิด มีค่ะ
มีไหมมีทุกวันไหม
มีค่ะ
แล้ว
ไม่ทุกวันค่ะ
ไม่ทุกวันนานๆเจอที
มีทุกวันนี่ไม่ไหวนะ
พอเราชิมแล้วมันไม่ถ้ามันไม่ได้มันไม่ผ่าน ทำยังไงต่อคะ
ก็ต้องมาดูว่าเป็นที่อะไรอะค่ะก็ต้องมานั่งหาสาเหตุ
นานๆบางทีแบบ5
ใช่ค่ะ
ปี 6 ปีเจอทีนึง
ใช่เพราะว่าจริงๆเราจะมีการคุมตั้งแต่ การเตรียม
ใช่
แล้วก็มีการชั่งมีคือจะมีการตรวจสอบทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ
เป๊ะมาก ใช่
ก่อนที่จะลงหม้อผสม
โอ้โหแผนกมีแบบเวลาไปไหนนี่แบบต้องเนอะ คนก็จะไม่ค่อยชอบแผนกพี่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมเฮ้ยมาแล้วเว้ย QC มาแล้วเว้ย เออ เหมือนกับแบบเป็นครูใหญ่อ่ะเหมือนผู้ตรวจงานอ่ะ
คุณครูฝ่ายปกครองอ่ะ
ค่ะ
ใช่โอ้แผนกนี้เฮียบ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะครับแหมอะไรจะเนียบขนาดนั้น นี่ และเขายังมีกฎข้อห้ามของคนที่อยู่แผนกนี้ด้วยนะ ตามนี้เลย เอ้า เมื่อกี้ชิมน้ำซุปไปแล้ว ลองชิมเส้นดูหน่อย
เวลา QC เขาตักเยอะแบบนี้ไหมคะ
ค่ะจะเทสความนุ่มของเส้นแล้วก็ นะคะ
เทสความนุ่มคือต้องชิมเส้นก่อนอันดับแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเส้นต้องให้สะเด็ดน้ำหรือว่าเส้น
ไม่ต้องค่ะชุ่มน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชิมเส้นค่ะ
ชุ่มน้ำ
ต้องดูการเข้าปาก
อะไรฮะ
ดูดเข้าปากว่าเส้นลื่นหรือเปล่า
ต้องดูดเข้าปากด้วยฮะ
ค่ะต้องดูดเข้าปากเนี่ยค่ะ
เหนื่อยไหมเพราะมันยาว
เนี่ยค่ะ ต้องดูดเข้าปากนะคะจะได้รู้ว่า ค่ะ แล้วก็เราก็ชิมรสชาติของน้ำซุปด้วยนะคะว่า มันรสเย็นตาโฟถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะความหอมอร่อย
อะไรจะชิมกันอร่อยขนาดนั้น เนี่ยหิวหรือเปล่าเนี่ย เอาคุณผู้ชมดูสิครับ อะไรน่ากินกว่ากัน หน้าปาล์มหน้ามาม่า หน้าพี่กนก หน้ามาม่า อุ้ย เลือกไม่ถูกเลย เลือกเอาเองแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็ได้ไขข้อข้องใจ รู้เคล็ดลับทุกอย่างของมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของคนไทยมานานกว่า 40 ปีเท่าที่ได้ชมความพิถีพิถันและชมคุณภาพของแต่ละแผนกทุกภาคส่วนแล้วก็เชื่อว่ามาม่าก็คงจะอยู่ในอันดับหนึ่งครองใจคนไทยอีกนาน ว่าแล้วก็จบรายการตรงนี้ดีกว่า น้ำกำลัง ร้อนพอดี เดี๋ยวไปต้มมาม่าทานบ้างแล้วนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ และประกาศปิดท้ายสำหรับรางวัลผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้ว ท่านสามารถไปเช็ครายชื่อและติดต่อขอรับรางวัลที่แฟนเพจรายการได้เลยนะครับ
เกลือ
ป้องกันรังแค ใช่ครับ ใช่ฮะ ป้องกันรังแค ป้องกันเห็บเหา
เป็นเห่าด้วยเหรอ
ใช่ ครับเห็บเหาป้องกันทุกอย่างอ่ะพูดกันเอาไว้เผื่อไว้ไง ใช่ไหมฮะ หมดหน้าที่แล้วฮะ
ค่ะ
จบรายการแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ตัวตนที่แท้จริงของคุณปาล์มออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอ้ย น่าเกลียดจังเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยออกทีวีเหรอ
<laughs> น่าเกลียดจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกิริยาหยิ่งมากเลยอ่ะ
รู้เลยทำไมเธอยังไม่มีครอบครัว <laughs> รู้เลยอ่ะ เธอดูดังจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย